โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว เฟอร์เมนเต้คอมบูชา sparkling vinegar tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะ วันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์สุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิดยังมีอยู่นะ ลืมไปแล้วหรือเปล่านะ หลายคนไม่กลัวโควิดแล้วแบบสุดๆไปเลยเปิดหน้ากากใช้ชีวิตปกติดิฉันคนหนึ่งก็ยอมรับว่าดิฉันพยายามใช้ชีวิตให้เป็นปกตินะคะ เพราะว่าติดโควิดมาแล้ววัคซีนแล้วเอ่ออย่างมากมั่นใจว่าอย่างมากติดก็อาจจะกินหยูกกินยา ซึ่งดิฉันก็จะกินฟ้าทลายโจรเป็นหลัก หลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะเรื่องของฟ้าทลายโจรนะคะ หรือว่าจะเป็นหวัดไข้หวัดใหญ่จะเป็นอะไรใดๆ ฟ้าทลายโจรยังได้อยู่ แต่ว่าสรรพคุณของฟ้าทลายโจรนี่มีงานวิจัยเพิ่มนะ สามารถช่วยดูแลสุขภาพอะไรอย่างไรได้บ้าง แล้วก็มีการพัฒนารูปแบบของการใช้ฟ้าทลายโจรให้ใช้ได้ง่ายขึ้น เราจะมาคุยกันกับเภสัชกรหญิงอาสาราชาวเจริญเภสัชกรชำนาญการจากศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์ด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ สวัสดีค่ะน้องอาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงยังไงฟ้าทลายโจรของเราก็ยังเป็นพระเอกของของอภัยภูเบศรอยู่ถูกไหมคะน้องอา
ใช่ค่ะ ตอนนี้ค่ะอภัยภูเบศรก็มีตัวผลิตภัณฑ์ฟ้าทะลายโจรรูปแบบใหม่ค่ะ ก็จะเป็นรูปแบบของอ่าสเปรย์พ่นคอ คือต้องบอกว่านอกจากจะเรื่องแก้ไข้แก้หวัดที่โดดเด่นของฟ้าทะลายโจรแล้วนะคะ ในเชิงของศาสตร์การแพทย์แผนโบราณเก่าแก่อย่างอายุรเวชซึ่งก็มีมาหลายพันปีนะคะ หรือว่าศาสตร์การแพทย์แผนจีนหรือว่าไทยเองนะคะ เขาก็เชื่อว่าถ้านึกถึงสมุนไพรที่เกี่ยวกับโรคในช่องคอเนี่ยค่ะ ตัวที่เก่งที่สุดเลยก็คือฟ้าทะลายโจร ส่วนใหญ่แล้วคนที่เวลาติดเชื้อค่ะ ติดเชื้อไวรัสติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ย
ค่ะ
อาการหลักๆที่จะจะต้องมีนะในเกือบทุกคนและคิดว่าทุกคนที่เกิดมาจะต้องเคยเป็นก็คือเจ็บคอ
เจ็บคอ
ใช่เจ็บคอทรมานมาก
กินยาไม่หายต้องไปนอนให้ยาฆ่าเชื้อทางหลอดเลือดเลยก็มีนะคะ บางคนที่แบบคออักเสบเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่ง ซึ่ง
เจอมากับตัวเองแล้วยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะพอกินเข้าไปท้องผูกเพราะมันไปฆ่าจุลินทรีย์อะไรในลำไส้เราหมดเลยอ่ะแบบโอ้โหฟื้นฟูกันนานมาก
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่มีมีผลต่อต่อเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นระบบนิเวศที่ดีในในร่างกายโดยเฉพาะในลำไส้ เพราะว่าเวลาที่เรากินยาฆ่าเชื้อบ่อยๆ หรือว่ากินบ้างไม่กินบ้างเนี่ยค่ะ จะส่งผลเสียต่อสุขภาพก็คือ
ใช่
จะทำร้ายทั้งตัวดีตัวไม่ดีอย่างพี่หญิงบอกว่าบางคนท้องผูกใช่ไหมคะ แต่บางคนท้องเสียก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตที่เรายังไม่เคยมียาแผนปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อืม
ยาที่รักษาโรคคอได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือเขาจะใช้ฟ้าทะลายโจรกัน ไม่ว่าจะเป็นคออักเสบ คอแดง เจ็บคอ ทอนซิลอักเสบ หลอดลมอักเสบ ไอระคายคอ มีเสมหะ มีเสลดเยอะ ก็คือฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็นเป็นตัวเด่นเลยนะคะ คือถ้าทนรสขมได้เนี่ยค่ะ บางคนเวลาเจ็บคอมากๆเนี่ยเขาจะให้เคี้ยว เพราะว่าฟ้าทะลายโจรอ่ะมันมีฤทธิ์เก่งในเรื่องของการลดอักเสบ นะคะ ลดอักเสบ อักเสบในทางแผนไทยก็คือปิตตะหรือว่าธาตุไฟกำเริบ มันจะมีความร้อนอยู่ในลำคอนะคะ
ค่ะ
ก็ ก็จะช่วยได้เพราะว่ามันมีเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นค่ะ หรือบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
การใช้การสูดอะค่ะ การสูดผงฟ้าทะลายโจรเหมือนกับว่าเขาก็จะมีแบบการเอาผงเนี่ยมาใส่กระปุกไว้แล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็เปิดฝาให้ไม่ให้เหมือนละอองมันฟุ้งหน่อยอะ
โอ้โหอันนั้นอันนั้นดูโหดนิดนึงนะพี่ไม่น่า
ค่ะ
<laughs> ไม่น่าจะไหว ฟุ้งแล้ว
ก็ก็ ก็ ก็ช่วยได้ดี
สุดอืม
ซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่าการที่เราเจ็บคอเนี่ย คอเนี่ยมันเป็น มันเป็นด่านแรกในการดักจับเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกาย
อาใช่ ค่ะ
เพราะว่าบริเวณต่อมทอนซิลลำคอเนี่ยค่ะ มันจะมีเนื้อเยื่อกลุ่มของต่อมน้ำเหลืองที่มีเม็ด
ค่ะ
ขาวจำนวนมากค่ะ มาคอยตีเชื้อโรคค่ะ
ค่ะ อะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แบบเจ็บคอบ่อยๆ นิดๆหน่อยๆ อากาศเปลี่ยนก็เจ็บคอ หรือว่าเป็น เป็นหวัดแล้วเจ็บคอนานหลายวันไม่หายสักทีเนี่ย แสดงว่าภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีค่ะฟ้าทะลายโจรเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์หลายต่อ
อืม
คือแก้อาการโดยตรง แก้เจ็บคอ คออักเสบ ลดอักเสบนะคะ
อืม
อ่าแก้ไข้ได้ถ้ามีอาการ อ่า ไข้ร่วมนะคะ หรือแม้กระทั่งไปทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานได้
ค่ะ
ได้ดีขึ้น แล้วก็เทคนิคที่สำคัญเลยก็คือว่ายิ่งเราเริ่มใช้ยาเนี่ยนะคะ ตั้งแต่
เร็ว
อาการน้อยๆอะค่ะ
อา ใช่
เชื้อมันยังไม่เยอะมากเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายสู้กับเชื้อได้ไหวอะค่ะ
อ๋อถามนิดนึงค่ะไอ้พ่นคอเนี่ยขมไหม
ขม ยังขมอยู่
อ้าวเหรอ ขมเหรอ?
อยู่แต่ว่าขมน้อย
<laughs>
พอทนไหวค่ะ เขาจะมีใส่พวกเปปเปอร์มินต์ใส่อะไรอย่างเงี้ย ชะเอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยในการที่จะตั้งสูตรให้มันช่วยลดอาการได้ค่อนข้างไวอะค่ะ
อา
แล้วก็เห็นผล
อ๋อ
ดี แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะ
อ่ากำลังจะถามเรื่องของความปลอดภัยคืออย่างอย่างคนจะต้องต้องถามว่าคนเป็นโรคตับเป็นโรคไต เอ่อเบาหวานอ่ะคือคนที่เป็นโรคเรื้อรังประจำตัวเนี่ยนะใช้ได้ไหม
ค่ะ จริงๆข้อห้ามใช้ที่สำคัญเลยของฟ้าทะลายโจรในรูปแบบของกินเข้าไปเนี่ยนะคะ ก็คือหญิงตั้งครรภ์นะคะ
อ๋อ คนท้อง
ส่วน ส่วนถ้าใช้เฉพาะที่เนี่ยหญิงตั้งครรภ์ก็อาจจะหลีกเลี่ยงเอาไว้ก่อนนะคะ
อา ค่ะ
คนที่เป็นโรคประจำตัวเยอะๆเนี่ยนะคะ ตับไตเบาหวานหัวใจอะไรต่างๆเนี่ย ก็ยังใช้ได้ตาม ตามปกติยกเว้นว่าค่าตับกำลังอักเสบ อันนั้นอาจจะต้องเลี่ยงไปก่อนค่ะ แต่ถ้าแบบเป็น
อา
เป็น เป็นสมมติว่าเป็นไวรัสตับอักเสบ แต่ว่าแบบค่าตับปกติอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็ ก็สามารถใช้ได้นะคะเพราะว่า
ๆอา
มันเป็นการใช้ระยะเวลาสั้นๆนะคะ
ค่ะแล้วเด็กได้ไหมเด็ก
ถ้า ถ้าเขาพอจะ
ถ้าเขาทนขมได้ <chuckles>
มันก็จะ หอมมิ้นท์มิ้นท์หน่อยๆค่ะ
อ๋อ
ก็พอจะช่วยกลบรสขมได้อยู่
แล้ว แล้วต้องใช้บ่อยแค่ไหนอะคะ?
ค่ะ ก็โดยปกติก็พ่น สองสาม กดนะคะ ก็วันละ สามถึงสี่ เวลาได้เลยค่ะ
อ๋อ ก็จะไม่มีปัญหาละ ก็จะหายได้เลยนะ แก้อักเสบได้เป็นอย่างดีทีเดียว โอ้ย น่าสนใจมาก เดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด มิถุนาได้ข่าวว่าพี่ต้อม เอ่อ ดรเภสัชกรหญิงสุภาพรปิติพรจะมาเอามาแจกให้แฟนๆรายการชีวิตชีวาใช่ไหมคะน้องอา เดี๋ยวไปรอรับกันได้นะสำหรับ เอ่อ สมาชิกของ Miss Organic นะคะ และแฟนรายการชีวิตชีวาที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมงานกับเราใน Exclusive Meeting วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน เพราะว่า เอ่อ พี่ต้อมเองนะคะ เอ่อ ดรเภสัชกรหญิงสุภาพรปิติพรเนี่ยจะไปบรรยายเรื่องนี้แหละ ฟ้าทะลายโจร เรื่องสมุนไพรในการชะลอวัยนะคะ เราสู้กับโรคต่างๆ แล้วก็จะนำผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ของอภัยภูเบศรเนี่ยเจ้าฟ้าทะลายโจรสเปรย์เนี่ยเอาไปแจกให้ด้วยนะสำหรับคนที่มาร่วมงาน แล้วก็จะมีเสวนาเรื่องสุขภาพทางการเงินกับการกับสุขภาพกายเนี่ยจะบริหารจัดการการเงินกับสุขภาพอย่างไร ดรสุภวุฒิสายเชื้อนะคะ ที่ปรึกษากลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทระจะไปให้กระทบไหล่เป็นๆและสามารถจะพูดคุยกันได้เลย แล้วปิดท้ายกันกับคอนเสิร์ตของน้องกันนภัทรนะคะ หลายคนอยากจะไปฟังเพลงแบบ Golden Song <laughs> แนวแนวนั้นเนี่ยนะ ก็สามารถจะไปฟังได้น้องน้องกันนภัทรจาก The Star เนี่ยนะคะ ก็จะไปร้องเพลงให้ฟังกันเต็มๆ หนึ่งชั่วโมงใน Exclusive Meeting สมาชิกของ Miss Organic นั่นเอง ห้ามพลาดน้องอาไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะเชิญไป
มีโอกาส
ไป
<chuckles>
ร้องเพลงคู่กับน้องกัน <laughs> ไหวไหม <laughs> ไม่ไหวน้องอา ขอบคุณน้องอามากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เภสัชกรหญิงอาสาราชาวเจริญค่ะ เภสัชกรชำนาญการศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์ด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ เอาล่ะพักช่วงนี้กัน ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาพบกันในช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะ จะเป็นเมนูอาหารสุขภาพแบบไหน บอกแล้วปีนี้เน้นสุขภาพของจริงเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
คิดใหม่ แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา